สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง bangsocool วันนี้ผมก็จะมาสร้างชายหาดส่วนตัวที่บ้านนะครับ นี่ครับมีทราย มีสีทราย สีชมพูแล้วก็สีเขียว
ค่ะ
เททรายใส่กันเลย
ไหนดูทรายได้ยี่ห้ออะไรอ่ะ
ห่อแบบ
ทรายยี่ห้อ ฟันแซน
ฟันแซนอันนี้สั่งมาจาก Lazada ใช่ไหม
ใช่
โอเค
ใส่ไปเลย
สีเหมือนทรายเลยของจริง
อุ้ยตก
ชมพูด้วย
เย่
มีสามสีเลย
ใส่ลงไป
เอ้ย อือหือ
แล้วเราจะใส่น้ำกัน น้ำทะเล
น้ำทะเลนะคะ
ใส่น้ำด้วยเหรอ
ได้ใส่น้ำด้วย
อืมมันเหมือนมันเหมือนมันเหมือนแบบ
มันแบบ
ใส่ทะเล
จับทรายเลยเนาะ
ใช่
ใส่น้ำ
เนื้อมัน
แล้วมันก็กำกำให้เป็นเนื้อเดียวกันอีกได้ปะ
ใช่ เนื้อมันคล้ายๆดินเบาอ่ะ
อืม
จะล้างทรายด้วย เข้าไปเลยเหรอ ทำจับ
แล้วอย่างนี้มันจะผสมกับน้ำไหม
มัน ไม่ผสม
แล้วมันผสมสีกันได้ปะ
ผสมได้
เราลองกำดูดิ เออมันก็ผสมกันนะ
พอดู
ใช่มัน โดนน้ำมันยังเป็นก้อนอยู่เลยดูสิ กันน้ำได้อ่ะ กลายเป็นทะเลของจริงแล้ว ลองไปเอาที่ตักทรายมา เอาเยอะๆเลยมาให้หมดเลย
มีกระปุกอยู่ด้วยกระปุกตักทรายอ่ะ
มือพ่อลืมเลยล้างนี้ออกไหม เฮ้ยล้างออกง่ายอยู่
น้ำออก เหมือนทรายของจริงเลยที่แบบตักๆหน่อยนึงที่มือ
อืม มันก็ยังสักสากที่มือนะเวลาล้างอะเนาะ
ใช่
ไหนแบงค์บี้ดิ ไหนดูใกล้ๆดิมันเป็นยังไง
มันเหมือนแบบทรายของจริง
อืม ทรายสีชมพู แต่มันก็ยังลอยน้ำอยู่นะเพราะว่า
สีนี้เหมือนทรายของจริงเลย
เห็นป่ะ อืม
สีทราย
สีทรายมันเป็นสีน้ำตาล แล้วงี้มันจะจมแล้วมันจะจมน้ำไหมเนี่ยเพราะว่ามันยังลอยอยู่เลยเยอะๆเห็นปะ
นี่ยังไม่ละลาย มันก็จมไอ้ที่มันเป็นก้อน มันลอยเป็นบางอัน
แบงก์ก็บีบนี่เลยเนี่ยบีบแล้วก็ล็อกไว้หัวฉีดอะ ล็อกหัวฉีดไว้ อาทิ้งจะไม่ดันไว้เออ บีบลึกๆบีบอีกเออ แล้วก็ปรับเป็นหัว ตรงนี้ฟู
โอเวอร์เหรอ
เนี่ยปรับ โอ้โหเปียก
นิ่มมาก กองอยู่ตรงนี้เต็มเลยสีเขียว
โอ้โหของเล่นมาเพียบเลยอะ
ว้าวมาแล้ว
แล้วหอมไม่ใส่ชุดว่ายน้ำมาลูกใส่กระโปรงเล่นเลยเหรอ
ลงมาเลย มีทรายของจริงติดอยู่ด้วย
ยังไม่หมด
อุปกรณ์ตักทราย
เทียบเลย
เทียบเลยนะ นี่
ไหนไหนลองตักมาใส่นี้ดิ ใส่ใส่รถไว้
ถุงออก
ตักมาใส่รถไว้ดิ
จะเยอะแค่ไหนเนี่ย
มันก็ยังเป็นที่มันยังไม่เปียกน้ำมันก็ไม่ลอยใช่ไหมแบงค์ถ้ามันเปียกน้ำมันก็ลอยอ่ะเพราะว่าเนี่ย
ใช่น้ำน้ำแบบยังไม่เข้าไป
ใช่ป่ะ เออ ถ้ามันถ้ามันถ้ามัน ถ้าจับกระจายกระจายเนี่ย จะให้มันกระจายกระจาย
มันกันน้ำได้ด้วยมันเคยดูเขาเล่น
อืม
นั่งเลยไหม
จนน้ำมันจับตัวกันเป็นก้อน เป็นก้อนเลย
ที่ใส่ทราย
เฮ้ย
เดี๋ยวนี้เมื่อกี้พี่แบงค์ปั้นเป็นรูปสะพานใช่ไหม
ทำประสาท
อ๋อมันยังไม่ค่อยแน่นนะลูกอัดแน่นๆหน่อยอ่ะ
นี้ได้
เอาลงไปก่อน
ใส่น้ำลงไปเนี่ย
อืม
โอ้
ล้างก่อน
เดี๋ยวจะอัดให้มันแน่นนะครับ ปั้นเป็นรูปปราสาท
ไหนดูดิจะเป็นไหม อันนี้รูปปราสาทเหรอเนี่ย
ดูมันไม่หล่นอ่ะ
อืมมันแน่นมันแน่นน้ำป่ะ หอมรูปอะไรอ่ะ ว้าแตกอ่ะ
อุ้ยหกคู่หกเลยอ่ะ ใส่น้ำใหม่ใส่ใหม่ ที่หก
เขาเรียกอะไรอ่ะทรายวิทยาศาสตร์อ่ะ
ใช่ ใช้วิทยาศาสตร์
จะแข็งตัวไปหน่อย ใส่น้ำเข้าไปด้วย
อย่างนี้แล้วอย่างนี้มันจะเลอะเสื้อผ้าเราปะเนี่ย ฮะ แบงค์เลอะไม่รู้
มัน มันก็ล้างออกได้นะเหมือนทรายปกติอ่ะใช่
อ๋อมันล้างง่ายไง อ๋อ
ล้างได้
อย่าให้มันเลอะหัวแล้วกันลูกเดี๋ยวล้างไม่ออก
ทำทราย
ใต้ตูเต็มเลยอ่ะ
นี่ขอด้วยขอ ขอหน่อยขอ
ปราสาทเหรอเนี่ย
ใช่
ทางแมว
แต่มันจะติด
มันไม่เห็นเป็นรูปร่างเลยลูก
ก็พอได้อยู่
แป้งผมขอตรงที่แบงค์
เก็บทรายมาใส่รถเข็นทั้งหมด
แล้วมันเล่นอะไรได้อีกอะทราย
มันก็ปั้นได้อย่างเดียว เล่นได้เหมือนทรายอ่ะเหมือนทรายของ
อุ้ย
เออเนี่ยหหอมเอา เปิดเลยไหนดูซิเป็นรูปไหมแมว
ไม่ได้
ติดเหรอมันติดอ่ะหอม
ติด ใหม่ ใส่
ตักทรายมาให้
เอาใหม่ เออโกยทรายไป
ตักทราย นี่มีปราสาทอันใหญ่ ปราสาทอันใหญ่
มันใส่ไม่พอสิ เฮ้ยอันนั้นจม
ไหนอะ
จมน้ำ
อ๋อแบบเหรอ
อุ้ย จะลองปั้มดูว่ามันเป็นรูปร่าง
ทำไมนี้มันถึงลอยทำไมส่วน ตอนนี้เราก็เล่นกันเสร็จแล้วนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ